มาแปรเรามาเรียงเลขถอยหลังกัน ว่าใครได้แต้มเยอะกว่า คนนั้นมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลมา ใครจะได้ลุ้นก่อนนี่มามามา
คอยไม่ได้ยินโอ้คอยไม่ได้ยินเข้าใจหรือเปล่าเนาะ
ค่ะเรียงค่ะถอยหลัง เท่าไหร่คะ
ได้ศูนย์
ศูนย์ออกแล้ว
เอาไปต้องเรียนไปเอา
มาค่ะ
ได้หนึ่งค่ะ
หนึ่ง เราจะมาลุ้นมันอยู่ที่เลข
สองค่ะ
แรกค่ะนะเลขแรกนะคะ
เรียกเรียกแรกค่ะ
สาม
โอ้สามร้อยสิบ
ถ้าคอยบ่ได้สี่กับห้า
สามร้อยสิบอย่าเลี่ยนค่ะเลขศูนย์มาใส่กล้องด้วยค่ะไม่เห็นเลขศูนย์ค่ะ
คอยก็สิแพ้ เสียใจนะคะ
ยายแปรได้ห้าร้อยยี่สิบสี่
อ้า อารมณ์ถ่าข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยมา ไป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 เติบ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 จะว่าข่อยสิได้หยังเดียน เอ่อคณะกรรมการคะ
ค่ะเก็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ
หมดเวลาก่อนจะโอ๊ย
ได้ยี่สิบบาท
ยี่สิบออกแล้วมาค่ะ
ไปแม่โอ้เป่าก่อนบ่
ใครที่ถูกต้องจบจ้ะ
อ๋อใครที่แพ้ไปก่อนเลย
มาค่ะ มาค่ะ
โอ้ยคือส่งฟาวแท้ลูกพี่
อยู่ที่เลขสุดท้ายนะยายเลี่ยนอยู่ที่เลขสุดท้ายนะคะว่าจะได้กี่แต้มนะ ว้าย ยายเลี่ยนได้ห้าร้อยสี่สิบค่ะยายแปรได้เท่าไหร่
แม่มันเนี่ยคอย แต้มต่ำก็ทั้งเดียนแล้วยี่สิบสาม
ยาย ยี่สิบสาม
ดึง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 
ต้องเดียน จะเฝ้าเอาหาลอยแล้วต้องเดียน
แดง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 
หับหับหับเฮ้ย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 
แดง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  สองร้อย
อู้ เสียงหัวไหม
ยายแปรจบก่อนเลยค่ะ
โอ้คอยต้องมาอ่อนส้นสัตว์เสียงหัวแท้เฮ้ย ศูนย์มาแล้วค่ะ ตาย
ขอเก็บยี่สิบขอเก็บสองร้อย
สองตายทั้งเรียน
สี่สิบอันสุดท้าย
โอ้ยบ่ได้หรอก
ได้หนึ่งร้อยยี่สิบจะเรียนได้สามร้อยสี่สิบจะเรียนได้ ใจเย็นๆค่ะยายเลี่ยนใจเย็นแต่ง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 
ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
โอ้ท้องเรียน
ตึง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 
เหลือไว้ให้ในเด้
ตึง
อตับ โอ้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 
หนึ่งร้อย ได้อีกแล้ว
อ่ะตึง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 อ่ะตึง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 
กูก็ตั้ง ต้องเรียนก็ดวงมากแต่ว่า
กดแน่นๆนะคะยายเลี่ยนมันไม่ค่อยหยุดจ้ะ
ตึงตึงตึง
โอเคห้ามาสองมาจ้ะ
อ่ะ
หลักสี่มาจ้ะ หลักหนึ่งมาลูกสุดท้ายใครจะได้แต้มเยอะกว่ามีสิทธิ์
หก
โอ้สามร้อย ยายเลี่ยนได้สิบห้าจ้ะยายแปรได้หมุน
เจ้าลงทาข่อยได้ได้สามร้อย
จ้
สิบ
แล้วล่ะ
า
ค่ะ
มา มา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 ได้หาร้อยคือท้องเดียนบ่เนาะ
ยายเลี่ยนดีใจแล้วได้แล้ว
ห้ามา ขอห้าลูกขอห้าขอห้าโอ้ยใจบ่ดีใจบ่ดีลงห้าห้าว้ายต่ำต่ำ
ยายแปรหกร้อย
ว้าว ว้าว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 
มาแล้วเหลือแบงค์สุดท้ายกัน
เบิดเนี่ยเบิดแองเนาะไม่ได้ตั้งสามร้อยแล้วล่ะ
เป็นหนังสันเนาะ
ได้สามร้อยแล้วล่ะ
ห้าสิบยายเลี่ยนได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
โอ้ย
ยายเลี่ยนสี่สิบเอ็ดค่ะยายแป๊ะจกค่ะ
เจ้าจะเฮ็ดหน้าจังสั้นเถอะเว้ย
ยายแป๊ะยี่สิบยายเลี่ยนได้หมุนจ้ะ
ไปหมุน เอา
ห้าสิบจะได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันเลย
เอาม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 าโอ้โหโอ้
จอดจอดไม่จอดต่อค่ะ
เอา
สู้ๆค่ะสู้ๆก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งชามนะคะ
ท่องเรียนข่อย กระเตี๋ยวกระเตี๋ยว
กระเตี๋ยว
กระเตี๋ยวกินไหมกระเตี๋ยว
ฝนกับซิลินพ่อฝนเอา ยายแปะได้ยี่สิบเอ็ดแต้มจ้ายายเลี่ยนได้เท่าไหร่สามร้อยสี่ยายเลี่ยนอีกแล้ว
แม่มันนี่พูดอ่ะ
เรากะระยะเวลาด้วยนะให้มันถึงห้าสิบนะคะ
แต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮับฮับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮับโอ้โห
ถึงค่ะต่อค่ะ
ต่อทั้งเด็ดต่อ
สามมาแล้วจ้ะ
เอาผลกะมา
จ้ะ สี่มาจ้ะศูนย์มาจ้ะอันสุดท้ายอยู่ที่อันสุดท้าย
ศูนย์
ยาย
ได้ไข่ไปต้มสามลูกแล้ว
ไป ไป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 ห้าสิบบาทให้ข่อยซะนะท่าน
จ้าเอารถจ้า
ห้าสิบบาทนะ
จ้า
ห้าห้า
ห้าห้า ได้บ่
บ่ถือ
อ่าฮะมามาจกมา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 
โอ้ย
มามาแล้วมา
กินยากแค่ห้าสิบบาทนะต้องเด็ด
จก มามาจกเอาโตโลตกลกตกตึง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 
ต้องเด็ดเจ้าอย่าเห็ดเมียไหล
ได้ชุนอีกแล้วอาชุนอีกแล้วอาชุนอีกแล้ว
ค่ะเก็บเลยค่ะ
คุณได้คุณได้เฉย
เปิบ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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
หมดได้
ได้
มีลุ้นค่ะยายเลี่ยน
ไป
มีลุ้น มีลุ้นค่ะ มีลุ้นค่ะไม่อยากลุ้นหรอกยายเลี่ยน
เจ้าเป็นจังได๋ล่ะ
มีลุ้นค่ะ
ออกไปแล้วเรียกไงอ่ะออกไปแล้ว
แม่มนี่
ได้จะถูนทั้งหนา
ยายเลี่ยนได้สี่สิบสามแต้มยายแปรจะได้
ว้าย
ยายเลี่ยนชนะค่ะ
เออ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 
ต้องเรียนได้กักกักโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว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 ตัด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 อีกนิดอีกนิด
ตึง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 ได้แล้วห้าสิบบาทก็ยังดีถ้าไรก็ดีเบิดละจ้าดีกว่า
โอ้ยเจ้าเจ้าข่อยก็บ่ลืมกันดอกท้องเรียน
ตึงตึงตึง